สวัสดีครับ ผมไมตี้ หนุ่มภูพาน พบกันเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube กับผมไมตี้ คุยกันเรื่องข่าวสารการบ้านการเมือง ก็ กระแสสังคมทุกวันนี้ก็คงไม่พ้นกับ คุณอนุทินนายกรัฐมนตรี ก็ หลายคนหลายฝ่าย ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ ก็ มันก็สมควรวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับ ก็รู้สึก พี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ผมรู้สึกว่าอนุทินนี่ ผ่านมาเป็นนายกได้1 เดือนผ่านมา1 เดือนรู้สึกว่าเหมือนอยู่10 ปีเลยนะมันอึดอัดยังไงไม่รู้ มันเหมือนไม่มีนายกคนไทยประเทศไทยเราเนี่ยเหมือนไม่มีนายก แต่ก็ อนุทินเข้ามามันก็ คงจะ ทำภารกิจของตัวเองสำเร็จนะครับก็คือเรื่องเขากระโดงกับเรื่องฮั้วสว ก็ เบรกเรื่อง เขากระโดงเบรกเรื่อง ฮั้วสวโยกย้ายข้าราชการ ที่ทำเรื่องคดี เขากระโดงและก็ฮั้วสวก็ภารกิจ สำเร็จตามเป้าหมาย อันนี้ก็ อยากจะฝากถึงหัวหน้าเท้งกับ ตัวท็อป พรรคประชาชนหน่อยนะครับ มีส้มไม่มีเทา <laughs> โอ้มีส้มไม่มีเทา ไม่มียังไงคุณ ไป ยกมือให้อนุทินเป็นนายกมันยิ่งกว่าเทาอีก เห็นไหม ไม่ว่าสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ พึบพับพึบพับ แล้วก็นักการเมืองเทาๆสายเทาๆ พึบ เห็นชัดเจน อย่างบิ๊กโจ๊กออกมาแฉ ไม่รู้ว่าอนุทินทำอะไรอยู่นะทำไมไม่ ถ้าจัดการก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลแล้ว ข้อมูลอะไรก็ชัดเจน ก็ ประกาศ ทำสงคราม กับสแกมเมอร์ กับคอลเซ็นเตอร์เป็นวาระแห่งชาติ ก็ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นจะ จัดการอะไรเลย แล้วก็คนไทย เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ ตกตึก ก็โยนลงตึกก็น่าจะเป็น สาเหตุจาก คอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์นะไม่รู้ว่าอนุทิน จะ ช่วยคนไทย ที่เขมรที่ถูกหลอกไปนะเวลาไหนวันไหนนะครับ อันนี้นะ รู้สึกว่าอนุทินนะจะไม่เป็นห่วง ชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้อง คนไทยที่ถูกหลอกไปหรือสมัครใจไปทำงานตรงนี้ทำยอดไม่ได้ก็ถูกโยนถูกอะไรถูกฆ่าถูกทรมานรู้สึกว่าอนุทินจะไม่เป็นห่วงเลยนะ ก็ เป็นห่วงแต่ ฮุนเซน เรื่องเปิดด่านเรื่อง อะไรพยายาม ที่จะไม่ให้กระทบฮุนเซน พยายามที่จะไม่ให้กระทบจีนเทา หรือสแกมเมอร์สายสแกมเมอร์สาย นักการเมืองเทา ข้อมูล ที่บิ๊กโจ๊กให้อัจฉริยะ แฉออกมาแฉน่ะ อนุทินก็ไม่ทำเลยก็ไม่รู้ว่า ตั้งขึ้นมาทำไมตั้ง ไอ้คณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ ที่เป็นยุทธศาสตร์ชาตินะที่ว่า สแกมเมอร์นะ หรือว่าตั้งขึ้นมาหรูๆ แต่พอนักข่าวถามก็ไม่มีคำตอบอึกอึกอักอักก็บอกว่ามีคนทำอยู่แล้วมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบอยู่แล้วมึงเป็นนายกนะอนุทินมึงเป็นนายกมึงลืมอะไรไปหรือเปล่า มึงเป็นนายกแล้วก็ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยด้วยมึง ดูแลตำรวจ เป็นนายกมันก็ ควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่โดยตำแหน่งอยู่แล้ว มึงสั่งดิสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติปราบปรามดิ ไอ้ คณะกรรมการมึงตั้งมาน่ะมันยัง วางตัววางงานยังไม่สำเร็จมึงก็ใช้ตำรวจก่อนดิ ที่เขามีข้อมูลอยู่แล้ว คณะกรรมการแห่งชาติก็กูว่ามันตั้งมาเพื่อ ให้มันดูดีเฉยๆนะอนุทินกูว่านะ ครับ ก็รู้สึกว่าอึดอัดนะไอ้นายกคนนี้เป็นนายก มาก็ไม่สง่ามาก็ไม่ได้ชอบธรรมมา แทนที่จะมาทำงานถ้าไม่ทำมึงก็ อย่าไปขี้โม้อย่าไปขี้คุย สั่งวันนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อวาน ขี้โม้ไอ้ห่า แล้วก็ บอกว่าการเจรจา การ คุยเรื่องอะไรน่ะไม่เคยเสียเปรียบใคร โอ้ กูก็ไม่อยากจะพูดนะ กูก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์มึงนะไม่ได้ครึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเลย การเจรจา วุฒิภาวะ ที่จะทำเพื่อประชาชนมึงไม่ได้ครึ่งอุ๊งอิ๊งเลย แต่เหลี่ยมมึงน่ะ เรื่องเหลี่ยมนะกูยอมรับว่าพวกมึงน่ะเหลี่ยมเยอะ ไอ้ ทั้งตระกูลพวกมึงเลย ทั้งลูกไอ้ผู้บามากบารมีก็เหมือนกัน ทีแรกก็ ประกาศเย้งเย้งยกเลิก MOU แต่พอได้เป็นประธานคณะกรรมการก็เสือกลาออกซะอย่างนั้น มันไปเจอต่ออะไรไปเจออะไร อ่อนหัดอ่อนพรรษาไอ้พวกนี้ ก็เวลาวิพากษ์วิจารณ์นายกอุ๊งอิ๊งพวกมึงวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ผมสั่งงาน วันนี้ เสร็จตั้งแต่เมื่อวาน ผมเดินทาง6 ชั่วโมงสั่งงานเสร็จแล้ว7 ชั่วโมง ขี้คุยขี้โม้สุดยอด เรื่องเคมก็เป็นหนึ่งเรื่อง ทำตัวอยู่เหนือปัญหาก็เป็นหนึ่งไอ้อนุทินกูไม่เห็นมึงทำอะไรเลย ทำอย่างเดียวคือเอื้อผลประโยชน์เพื่อพวกพ้อง ก็ เบรกคดีของตัวเองเรื่องเขากระโดงอย่างเงี้ย โยกย้ายข้าราชการอย่างเงี้ยถนัดพวกมึงอย่างนี้นะพวกเทาๆพวก อันไหนที่ไม่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนพวกมึงถนัด เรื่อง ซิกแซกตรงนั้นตรงนี้เรื่องข้อกฎหมายซิกแซกเรื่อง โยกย้ายข้าราชการ เก่งพวกมึงนะ เหมือนกับ ไม่มีผิดเลยเหมือนกับประยุทธ์เลย ทำอะไรมึงก็กูว่า น่าจะฟังคำสั่งประยุทธ์หรือว่ายังไงกูมองแล้วน่าจะนั้นเพราะว่ามันการทำงานมันพิมพ์เดียวกันเลยกับไอ้ประยุทธ์นะ ก่อนนี้ก็เหมือนกัน เขามีข้อมูลอัจฉริยะก็ออกมาเปิดเผยเรื่องข้อมูลเรื่องสแกมเมอร์เรื่องไทยเทา เรื่องนักการเมืองเทาแล้วก็ บิ๊กโจ๊กเขาก็ออกมาแฉ มึงก็ไปนั่นสิก็เอาข้อมูลกับเขาไปจัดการสิหรือมึงไม่กล้า มึงก็อย่าขี้โม้อย่าขี้คุย กูว่ามึง อยู่มาเดือนหนึ่งมึงอยู่เป็นปีเลยนี่รู้สึกว่าอึดอัดมากเลยนะนี่นะ มึงไม่อายเลย อย่างเขมรก็เหมือนกัน ทั่วโลกยึดทรัพย์เขมร แต่ ฮุนเซนขู่ยึดทรัพย์นักการเมืองไทยมันอะไรมึงกลัวใช่ไหม หรือผู้มากบารมีของมึงน่ะ มีอะไรกับเขมรไหม หรืออดีตนายกที่ อัดออกมาแฉน่ะอย่างไอ้ประยุทธ์น่ะกล้าพูดเต็มปากเต็มคำ มันมีผลประโยชน์อะไรไหม หรือคอยช่วยเหลือ ข้าทาสบริวารอยู่ไอ้ประยุทธ์น่ะ คอยเป็นแบ็คให้พวกมึงอยู่ใช่ไหม และก็ไหนจะรัดพันลึกอีก ต่อไปนะกูว่าพวกมึงนะ ไม่ต้องนั่นหรอกอยู่เฉยๆเดี๋ยวพวกมึงก็ นั่นเองไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรหรอก ซื้อสงซื้อเสียงนะ เดี๋ยว พ่อพวกมึงเดี๋ยวก็จัดให้เดี๋ยวพวกมึงก็ได้ หลุดจากมึงก็เดี๋ยวก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์อย่างอภิสิทธิ์นะ เดี๋ยวนี้ก็พ่อพวกมึงก็เริ่ม ปูพรมแล้วเริ่มวางแผนแล้วหลุดจากมึงก็อภิสิทธิ์เป็นนายกกูมองดูแล้วประเทศไทยก็น่าจะประมาณนั้น คนที่ทำพรรคที่ทำเพื่อประชาชนน่ะ ไม่มีหรอก ที่จะบริหารประเทศได้เดี๋ยวก็พวกมึงก็ฟ้องตรงนั้นฟ้องตรงนี้ เดี๋ยวก็ชงเดี๋ยวก็ องค์กรอิสระ ส่ง ให้ปปช.ปปช.ก็ส่งตีความรัฐศาลรัฐธรรมนูญก็ ล่วง พรรคการเมืองนักการเมืองที่ทำเพื่อประชาชน คอยดู อันนี้ก็ เศรษฐาก็ยัง มาล่อมมาล่อไม่รู้ว่าจะ โดนยังไงปปช.ก็ รับเรื่องแล้ว เรื่องไอ้ ดิจิตอลวอลเล็ตโยกงบ ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตนะ ที่จริงมันเป็นผลประโยชน์กับประชาชน ประชาชนได้ผลประโยชน์พวกมึงจะอะไรกันนักกันหนา ถ้าขาดทุนก็ประชาชนได้ผลประโยชน์มันจะขาดทุนหรืออะไรมันก็ประชาชนก็ได้ผลประโยชน์ ที่ประชาชนได้ผลประโยชน์มันก็เงินภาษีของประชาชนพวกมึงจะอะไรกันนักกันหนา ก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึกว่าปวดหัวเวียนหัวหน่อยหนึ่งก็ คงจะ พูดกับพี่น้อง พอให้หายคิดถึงนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่ ติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ วันนี้ก็เป็นง่วงๆอยู่หน่อยหนึ่งก็กินยาแก้ปวดเนี่ย ก็ปวด ข้อหน่อยหนึ่ง กรดยูริกหน่อยหนึ่ง เป็นโรคเกาต์ ก็กินยาแก้ปวดมาก็เลยเป็นมึนๆง่วงๆ สลึมสลืออยู่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับเนาะ ก็มาพูดคุยมาแวะทักทายให้หายคิดถึง ก็ครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามผมไมตี้หนุ่มภูพานครับ